ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ผมก็จะมาสาธิตการตัดใยนะครับ ตัดใยเห็ดโคนน้อยให้เบิ่งนะครับเนาะ ว่าตัดแบบใดเฮ็ดแบบใดนะครับ ว่าใยเห็ดโคนน้อยของผมนี่มันเป็นแบบใดนะครับเนาะ 4 มื้อแล้วนะครับ 4 มื้อที่ว่าผมหว่านหัวเชื้อลงนะครับ ผ่านมาแล้ว 4 มื้อนะครับ มื้อที่ 4 ผมก็จะทำการตัดใยนะครับ ก็จะตัดให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนะครับเนาะ ว่าตัดแบบใดเนาะ นะครับ ใยเห็ดโคนน้อยก็เป็นสีขาวๆแบบนี้แหละครับ เป็นแบบนี้แหละครับ อันนี้ก็ถือว่าเดินเต็มนะครับ เดินเต็มดีแล้วครับ ห้าก้อนนะครับ นี่ครับ ห้าก้อนนะครับ สองแปลงนะครับ ผมก็จะเอาน้ำสะอาดๆมาตัดใยนะครับ ผมก็จะลากสายยางมาฉีดเลยครับ เพราะว่าเฮ็ดให้ใยเพิ่นได้ขาดเนาะครับเนาะ เพิ่นก็จะได้ออกเห็ดให้เฮาได้เก็บได้กินเนาะ นะครับ เบิ่งใกล้ๆครับ อันนี้คือพร้อมตัดแล้วนะครับ ถ้าใยหนากว่านี้ก็บ่ได้นะครับ ถ้าใยหนากว่านี้มันจะเป็นหนังหมูนะครับ เป็นหนาคือจั่งหนังหมูนะครับ เห็ดโคนน้อยของเฮามันจะขึ้นบ่ดีเนาะครับเนาะ ขั้นตอนต่อไปผมก็จะสาธิตวิธีการตัดใยให้เบิ่งเนาะครับเนาะ ว่าเฮ็ดแบบใดตัดแบบใดเนาะครับเนาะ ผมก็จะเอาสายยางมาฉีดเลยครับ มันก็แห้งดีนะครับ ฉีดให้ใยเพิ่นขาดเลยครับ ฉีดไปเลยครับ ให้ใยเพิ่นขาด พอใยเพิ่นขาดแล้ว หลังจากนี้ประมาณจัก 2 มื้อครับ 2 ถึง 3 มื้อนะครับเนาะ เพิ่นก็จะเกิดเป็นหน่อน้อยๆขึ้นมานะครับ เป็นหน่อขาวๆจุดน้อยๆนะครับ ขึ้นมา เฮาก็สามารถเก็บได้นะครับเนาะ ของผมก็ประมาณ 3 มื้อนะครับ 3 ถึง 4 มื้อก็สามารถเก็บผลผลิตได้เลยครับ ออกตลาดได้เลย บางท่านก็ 2 มื้อครับ 2 มื้อก็เก็บได้เลยครับ มื้อแรกหลังจากตัดใยไปมันก็จะเป็นเม็ดน้อยๆอยู่ครับ มันก็จะเก็บบ่ได้นะครับ ประมาณ 2 ถึง 3 มื้อนะครับ ก็จะเก็บได้นะครับ น้ำฉีดแบบนี้แหละครับ ผู้ใดบ่มีสายยางก็เอาบัวครับ ตักฉีดไปเลยครับ ให้ใยเพิ่นมันขาดเนาะครับ เฮาฉีดแล้วแล้วนะครับ ฉีดเสร็จแล้วเฮาก็เอาผ้าดำนะครับ ผ้าดำคลุมไว้เหมือนเดิม บ่ต้องให้อากาศเข้านะครับ คลุมไว้เลยครับ ประมาณ 2 ถึง 3 มื้อ เห็ดโคนน้อยเฮาก็จะขึ้นเต็มแปลงเลยครับ นี่ครับ คลุมไว้ คลุมไว้เหมือนเดิมครับ คลุมไว้คือเก่า อย่าให้อากาศเข้า 2 ถึง 3 มื้อ เฮาก็มาเปิดเบิ่ง หรือเฮาจะเปิดเบิ่งซุมื้อก็ได้ครับ หลังจากตัดใย คันเห็ดเฮาพอเก็บก็เก็บเลยครับ ก็จะเก็บได้อยู่ประมาณเดือนหนึ่งเนาะครับเนาะ แล้วผมจะพาไปเบิ่งเห็ดนะครับ เห็ดหลังจากตัดใยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งนะครับ นี่ครับ อันนี้มื้อที่ 2 นะครับ มื้อที่ 2 หลังจากตัดใยนะครับ เพิ่นจะมีมื้อขึ้นหลาย แล้วก็จะมื้อขึ้นน้อยแน่นะครับเนาะ ก็จะบ่ขึ้นสม่ำเสมอกันนะครับ มื้อนี้อาจจะน้อย มื้อถัดไปอาจจะหลายนะครับ ก็จะเก็บอยู่ 10 มื้อ 20 มื้อแรกนะครับ ก็จะได้เต็มที่แน่ หลังจาก 20 มื้อหรือ 10 มื้อไปก็จะบางลงแน่เนาะ แต่ก็เก็บได้ประมาณเดือน เดือนหนึ่งแหละครับ ประมาณ 30 วันนะครับ แต่ของผมเนี่ยสามารถเก็บได้ทั้ง 2 เดือน ผมก็เก็บมาแล้วครับ 2 เดือนก็เก็บมาแล้ว แต่ว่ามันก็จะออกบ่หลายแน่เนาะนะครับเนาะ แต่ว่ามันก็เก็บได้อยู่ครับ 2 เดือนก็เก็บได้อยู่ แต่ก็จะออกบ่หลายครับ นะครับ เห็ดหลังจากตัดใย 3 มื้อนะครับ นะครับ ผมก็มาเก็บผลผลิตครับ มื้อนี้ก็ออกบ่หลายนะครับ ก็จะออกห่างๆ จักหน่อย ก็จะบ่หลายปานใด นี่แหละครับ ก็ประมาณนี้แหละครับ เห็ดผมอะ แต่ว่ามื้อถัดไปจะออกหลายกว่านี้นะครับ ของผมอะเห็ด สูตรของผมเนี่ยก็คือปลูกไปแล้วมันจะหลายขึ้นเรื่อยๆ หลายขึ้นเรื่อยๆ 10 มื้อถึง 20 มื้อนะครับ เก็บผลผลิตอย่างเต็มที่เลยนะครับ มื้อที่ 3 หลังจากตัดใยนะครับเนี่ย เห็ดก็ดอกใหญ่ดีอยู่เนาะครับเนาะ เนี่ย แปลงนี่ก็ประมาณ 2 ถึง 3 โลได้นะครับ แปลงนี่ เห็นมันน้อยๆ แบบนี้ก็น้ำหนักมันได้นะครับเนี่ย เพราะว่าลำต้นมันใหญ่นะครับ ต้นใหญ่ต้นเตี้ยนะครับ ของผมจะบ่สูงนะครับ บางท่านเนี่ย เห็ดโคนน้อยของบางท่านนี่จะต้นสูงนะครับ ลำน้อยต้นสูง แต่ของผมนี่จะต้นเตี้ยนะครับ สูตรของผมคือต้นเตี้ยนะครับ ต้นเตี้ยลำต้นใหญ่นะครับ แปลงก็ ความกว้างของแปลงก็ประมาณ 1 เมตรนะครับ ความกว้างของแปลง ความยาวของแปลงก็ 4 เมตรนะครับ มื้อนี้สองแปลงก็จะได้อยู่ประมาณ 5 กิโลนะครับ ก็ประมาณ 5 กิโลนะครับ แปลงหนึ่งก็อยู่ข้างกันเนี่ยครับ ผมเฮ็ดสองแปลง เชื้อเห็ดห้าก้อนครับ เชื้อเห็ดที่ผมเอาหว่านลงแปลงห้าก้อนนะครับ หลังจากตัดใยแล้วนะครับ หลังจากตัดใยมาแล้ว 3 มื้อนะครับเนี่ย ผมก็มาเก็บผลผลิตเลยครับเนี่ย นี่ครับ ดอกมันก็ประมาณขนาดนี้แหละครับ ดอกเห็ดโคนน้อยเพิ่นก็เติบโตได้ประมาณส่ำนี้แหละครับเนี่ย ก็ดอกบ่ค่อยใหญ่ปานใดดอกเนาะ แต่ก็พอได้อยู่ดอกเนาะครับเนาะ นี่ครับ ก็ประมาณนี้แหละครับนะ ก็ส่ำนิ้วชี้เฮาเนี่ยเนาะ ใหญ่ส่ำนิ้วชี้เฮาเนี่ยละ นิ้วกลางนิ้วนางเฮาเนี่ยละเนาะ น้ำหนักก็ได้ดีอยู่นะครับ ถ้าผู้ใดสนใจก็ลองเฮ็ดคือผมเบิ่งนะครับ คลิปนี้ก็ไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะ คลิปหน้าผมจะปลูกเห็ดฟางนะครับ ถ้าผู้ใดสนใจก็เข้าไปเบิ่งได้นะครับ เพราะว่าคลิปหน้าผมจะทำเห็ดฟาง วิธีการเพาะเชื้อเห็ดฟาง เอาลงแปลงเฮ็ดแบบใดเนาะครับ ทำแบบใดเนาะครับ เดี๋ยวผมจะเฮ็ดให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมนะครับ คลิปต่อไปคือเห็ดฟางนะครับ คลิปนี้ก็ไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะครับ ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ ครับ ขอบคุณครับ